สวัสดีครับมาวันนี้อยู่กับผมนะครับ MCTV เองนะครับมาวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน Minecraft Pocket Edition วันนี้เราอยู่ใน Let's Play นะครับสำหรับ part นี้ผมจะมาบอกลาครับ จากที่ เราเล่นอะไรมาเรื่องก็สำหรับชุดเกราะอันนี้ก็มันเป็นที่ texture pack นะครับ ไม่รู้ผมใส่ชุดเกราะ diamond แล้วมันก็เป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่ค่อยจะเท่นะครับ texture pack อันนี้ ก็ ไปหาโหลดได้ใน PX นะครับแหม ก็เราจะมาบอกลากัน ก็ผมก็จะมาพาทัวร์นะครับ ก็ยังเล่นได้ไม่ถึง หน่อยเองอ่ะ เศร้า ครับ ดูตรงนี้แหละที่มันเป็นต้นเหตุให้ผม บอกลาเซิร์ฟ เกฟดินี่ไง ไอ้ creeper ไอ้เด็กโหด ต้องวางแมวไว้ 2-3 ตัว นี่ครับผมได้ไปเจอไข่แมวในนรกมา อ้าว ขอโทษทีนะครับ ดาบมันแรงเกิน ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้อง Enchant นะครับแหม ก็นี่ครับผมก็ได้ทำดาบตอนที่มีงบนะครับ นี่ diamond ตอนนี้ก็จะหมดอยู่แล้ว เราก็ต้องงกกันหน่อยนะฮะ โอเค นอนก่อน ก็ไปที่ชั้น3เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นประตู Nether นะฮะ เราก็เข้าไปดูกันเลย เราก็จะได้ทำการลบ save นะครับ อ้าว โห ไอหมาบ้า มันมา2ตัวเลยเหรอ นี่ครับ NPC ครับ เจอไข่เหมือนกันนะครับ นี่ไข่หมาพวกนี้ ผมก็ได้ไปตีบวกเขียนเป็นชื่อคนสวน NPC แล้วมันก็วาร์ปมาในเนี้ย ก็เบื่อมาก ก็ถ้าเสียงผมเปลี่ยนนะครับแหมก็ ขอโทษกันด้วย พอดีว่า ไม่ค่อยสบายครับ แบบไอ ไม่ใช่ I love you นะ ไม่เล่นไม่เล่น ก็สำหรับ Nether เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ แต่เจอไอ้นี่แล้ว ปราสาท Nether แต่ผมก็ไม่อยากจะถ่ายให้นี่มัน lag คลิปอะ แบบมัน lag โคตรๆอะลง Nether ต้องหา texture pack ที่มันช่วยเราดีกว่านี้นะ ก็ texture pack อันนี้ก็เป็น texture pack ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูกันที่ชั้น4แล้วกัน โอเค ไปชั้น4สำหรับชั้น4นี่นะครับชั้น อะไรวะ หอ ก็เป็นชั้นสุดท้ายนะครับผมก็ได้ทำละรถไฟอัตโนมัติต่อไปนู่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ผมจะไม่พาทัวร์นะมันแหลกอะ ตรงนี้ผมก็จะทำ ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไปก่อน ไม่บล็อกทองมัน เปลืองนะ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับถ้าจะลบเซิร์ฟไอ้ save นี้ นี่ฮะ นี่เป็นของที่เราหาเจอนะฮะ นี่ด้วย สำหรับดาบอันนี้นะครับโคตรแรงเลย โอเคนี่ฮะ diamond นี้แค่3แล้วก็มีอยู่เหลือแค่นี้ครับ เซ็งเป็ดเลย นี่เป็นบล็อก power level แล้วก็ไอพวกอุปกรณ์ไม้นะครับผมก็ยังไม่ได้จัดของเลยไอ้นี่ก็ไอพวกที่ไม่ค่อยได้ใช้เหล็กนี่ หาได้ง่ายมาก สำหรับใครที่อยากได้บล็อกแบบนี้นะครับแบบว่าผมไม่ได้ craft จริงๆอะ ใช้ pickaxe อันนี้ มันขุดได้บล็อกแล้วขุดเร็วด้วย ถ้าใครมันเชื่อนะมาดู ผมจะพาไปดู หิน นี่เลย ไอหิน นี่อะ ไอนี่หินธรรมดา นี่ได้นี่ก็เป็นหินธรรมดา ขุดแม่งไวเชฟ นี่ เห็นไหม มันอลังการมากเลยอะ ก็สำหรับจุดเกาะผมนะครับตีซอมบี้มันสะท้อน damage อะ ไม่ใช่นะ ก็ต้องลอง creeper ไม่เอาใช่ spider ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษกันด้วยนะครับพอดีว่าอยู่ในบ้านด้วย ก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนอะ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนก็เลย ถือโอกาสว่ามาถ่ายเลยแม่ก็ไป ออกไปข้างนอกก็เลย ว่างๆไม่มีอะไรทำ ต้องดูนี่ครับ เลือด8เลือดเอา ก็สำหรับดาบอันนี้นะโคตรแรง บอกตรงแต่ผมยังอ่านไม่ออกมันมีที่อะไรมั่ง นี่ไงเห็นไหม ต้องตีพวกวัวนะฮะ นี่ดูวัวนะครับถ้ามันจะดับมันก็จะดับ2-3ชิ้นนะครับเนื้อแต่ของผม ไงครับดาบ มันดับเป็นชุด ก็สำหรับ การพาทัวร์แล้วก็บอกลาเซิร์ฟเซฟ ของเรามีเพียงเท่านี้ฮะก็ยังสร้างอะไรไม่เยอะ เท่าไหร่ ก็ต้องบอกลากันแล้วก็สำหรับฟาร์มข้าวผมก็ต้องเลิกก่อน ที่จะลา จะเต็มครับงานนี้ ลาก่อย เซิร์ฟที่ นี่ไงเจอ creeper แล้ว อยากล้างแค้นมันจริง ไปดีกว่า ลาก่อย ผมจะเลิกลบอันนี้ทิ้งแล้วผมจะมีนี่ครับโปรเจกต์ใหม่ครับ เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะครับแล้วเจอกัน part โปรเจกต์หน้าครับ bye ก็สำหรับโปรเจกต์หน้านะครับผมยังไม่รู้ว่าผมจะตั้งโปรเจกต์อะไรก็รอ mod มาก่อนนะครับจะทำโปรเจกต์อันใหม่ครับ สำหรับเซิร์ฟอันนั้นเรสเพย์ครับผมจะเปลี่ยนนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีเอาชีวิตรอดในคืนแรกของผมนะครับผมจะถ่ายลง YouTube ภายประมาณทุ่มกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลงภายในทุ่มหนึ่ง น่าจะประมาณ6 โมงนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ บายบาย